ผีโครงกระดูกมารยาทดี ผีโครงกระดูกมารยาทแย่
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้พี่คนละหนึ่งไลค์และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ ผีโครงกระดูกมารยาทดี
มีใครอยู่ไหม ผีโครงกระดูก ฉันขออาศัยอยู่ด้วยหน่อยนะ เออคือว่า ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ฉันมาดี ถ้าอย่างนั้นก็เชิญเข้าบ้านได้เลยค่ะ
ผีโครงกระดูกมารยาทแย่
บ้านหลังนี้แหละที่ฉันจะมาอยู่ ฮะ ผีโครงกระดูกเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงเนี่ย ก็หายตัวเข้ามานะสิ ฉันจะมาอยู่ด้วย
ผีโครงกระดูกมารยาทด
ฉันีรู้สึกคอแห้งน่ะ ฉันขอกินน้ำหน่อยนะ เชิญตามสบายค่ะ ขอบใจจ้า
ผีโครงกระดูกมารยาทแย่
หิวน้ำจังเลย กินน้ำสักหน่อยดีกว่า ผีอะไรเนี่ยไม่มีมารยาทเลย กินน้ำบ้านคนอื่นก็ไม่รู้จักขอ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ อ๋อเปล่าค่ะ
ผีโครงกระดูกมารยาทดี
ผีโครงกระดูก ขอฉันเข้าไปในบ้านด้วยหน่อยสิ ไม่ได้หรอก ที่เนี่ยไม่ใช่บ้านของฉัน ฉันก็มาอาศัยคนอื่นอยู่เหมือนกัน หืม เสียดายจัง
ผีโครงกระดูกมารยาทแย่
ผีโครงกระดูก ขอฉันเข้าไปในบ้านด้วยหน่อยสิ เข้ามาสิ คุณผีโครงกระดูก คุณพาผีตานีเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงอะทำไมล่ะ บ้านเธอก็เหมือนบ้านฉันแหละ ฉันจะทำอะไรก็ได้ ดีมากเพื่อนรัก โอ้ไม่มีมารยาทเลยอะ
ผีโครงกระดูกมารยาทดี
ฉันเกรงใจจังเลยที่ต้องมารบกวนเธอ นี่ค่าเช่าบ้านนะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถือว่าช่วยกัน
ผีโครงกระดูกมารยาทแย่
ฉันอยู่ฟรีกินฟรี พวกมนุษย์มันไม่กล้าว่าอะไรฉันหรอก มันกลัวผีอย่างฉันจะตาย <laughs> หนอยังจะมีหน้ามาพูดอีก อุ๊ย พูดดังไม่ได้เดี๋ยวมันได้ยิน
ผีโครงกระดูกมารยาทดี
โบราณเขาบอก อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย เรามาอาศัยอยู่บ้านคนอื่น เราก็จะช่วยทำความสะอาด
ผีโครงกระดูกมารยาทแย่
บ้านเธอน่ะสกปรกมาก หัดทำความสะอาดบ้างนะ พอดีว่าฉันทำงานนอกบ้านนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาดูแลบ้าน คุณผีโครงกระดูกอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ ช่วยทำความสะอาดไม่ได้หรอ เรื่องอะไรฉันจะทำ ฉันเป็นแขกนะ
ผีโครงกระดูกมารยาทด
อื
ี
ม ขนมน่ากินจังเลย แต่เรายังกินไม่ได้ ต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อน
ผีโครงกระดูกมารยาทแย่
ขนมน่ากินจังเลยอะ เจ้าของบ้านก็ไม่อยู่ งั้นแกะกินเลยละกัน
ผีโครงกระดูกมารยาทด
คุณผีโครงกระดูกจะนอนห้องไหนดีคะ
ี
ฉันนอนห้องเก็บของก็ได้นะ เกรงใจ
ผีโครงกระดูกมารยาทแย
ห้องนี้ใหญ่สุดแล้วใช่ไหม
่
ใช่ค่ะ งั้นฉันนอนห้องนี้เลยละกัน แต่ว่าห้องนี้มันเป็นห้องของฉันนะคะ เธอก็ไปนอนห้องใหม่สิ